สั้น เอฟ ซี เรื่องไปเที่ยวสวนสนุกแต่ดันเจอห้องลับใต้สะพาน ตอนเดียวจบจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ อีอะไร หนูอยากไปสวนสนุก จะไปทำไม ก็อยากไปเล่นน่ะ นี่ก็เที่ยงแล้วนะ ยังจะไปอีกเหรอ ใช่ ใช่ อยากไป อยากไป เฮ้ยก็ได้สัญญานะว่าจะกลับตอนหกโมงไม่ต้องห้ามกรีดนะ พอไปเล่นแล้วอ่ะ ค่ะ ขึ้นรถเลยปะ ไปสวนสนุกกัน โอ้ย ไฟแดงไปเร็วๆหน่อย โอเค ไฟเขียวละ ไป ใกล้ถึงแล้วเนี่ย โอ้ นี่ไง ถึงแล้ว ว่าแต่น้อง นั่นสะพานอะไรอ่ะ หนูก็ไม่รู้สิพี่ งั้นเราไปดูกันมะ ไปเล่นก่อนได้ไหมอ่ะ ไปดูก่อน พี่อยากรู้อยากเห็นเหลือเกินเนอะไปเล่นก่อนก็ไม่ได้ ห่วงเล่นอย่างเดียวเลยนะเธอนี่ ทำไมล่ะ หยุดหยุดไป เฮ้ย ขึ้นบันได ขึ้นสะพานไปให้หมดเลย เอ้ย เอ้ย เอ้ยเจ้าเอ้ย รถฉันนี่ ไม่รู้ภาษาอะไรเลย เดี๋ยวฉันก็ต้องไปตรงนั้นอีก ไปทางนั้น ที่มันอะไรนั่นอะ อีอะไรนะ ทาง ฉันมาถูกทางไหมเนี่ย ทางนี้ทางใดอะขึ้นไปดูหน่อย โอ้ย พี่ขับดีๆของพี่เนี่ย พี่ขับอะไรของพี่เนี่ย รถพี่พังละไปกันเถอะ โอ้ย หนูขับจะดีกว่านะ พี่ไม่ไปเรียนขับเหรอ ทำไมพี่ไม่มีบัตรขับรถ เฮ้ย เป็นอะไรเนี่ย รักษาความปลอดภัยนะเธอเนี่ย ฉันเป็นคนบ้านๆ ไม่ใช่เป็นนางห้องเหมือนเธอหรอก ชอบอยู่แต่บ้าน ไม่รู้ภาษาคน อ้าว เมื่อกี้พี่ไปเช่ารถมา สวยไหม โอ้ย สวยก็บ้าแล้วไป ตกล่องอีกแล้ว เฮ้ยผ่านไปไม่ได้เลยมาเช่าอีกแล้วโอเคมา รถนี้ก็ได้เอาค่อยขับดีขึ้นมาหน่อย ไป ขับได้ไหมเนี่ยโอ้ย โอ้นั่นไงใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวเราลองไปตามทางดูหน่อยนะ วิทางนั้นน่าสนดี ลองเข้าไปดีกว่า เว้ย เอ๊ะจอดดีกว่า เอ๊ะอะไรสีเขียวๆเอ๊ะอะไรอ่ะ มันมีคนอยู่ข้างในนี้อ้าย อ้อยฉันอยู่ใต้สะพานมาหนึ่งร้อยร้อยล้านล้านปีละ เมื่อไหร่ฉันจะได้ไปที่เอิญมั่งเนี่ย คนก็ไม่เชื่อจะฉันออกไปสักที่นี่สักทีไปเลยหนูกลัว น้องนั่นแหละไป พี่ไปก่อนเลยแต่หนูตามไป โอเคโอเค จะไปได้ไหมเนี่ย น่ากลัวจังเลย อะไรอ่ะเดี๋ยวฉันแอบดูส่องๆหน่อย ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ เดี๋ยวเฮ้ย อ้า ตัวอะไรอ่ะ สีเขียวไข่ก็สีเขียวอะไรอ่ะแล้วมีตัวสีชมพูอยู่ด้วย น้อง อะไรพี่พี่ทำอะไรของพี่เนี่ยข้างในมันมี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 อ่ะเม มีเอเอเลี่ยนเปล่า กับตัวตัวชมพูอ่ะ ไหนไม่เชื่อหรอกพี่ชอบ ชอบแกล้งหนูชอบหลอกหนู ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะน้องจะมันจะมีจริงได้ไงพี่พี่มาฝั่งไหนฝั่งนี้ จริงเหรอ หนูว่ามันไม่มีจริง เธอคือใครเหรอ เธอคือใคร อ๋อในตัวการ์ตูนนั้นน่ะนะอุ้ยสวัสดีฉันเป็น เอฟ ซี เธอนะ เธอไม่กลัวฉันเหรอ มีเยอะมากเลยฉันหนีดีกว่าฉันเหนื่อยแล้วอะพี่มันมีจริง เราจะไปแอบในหลังนี้ตรงนี้มันไม่มีใครอยู่เพราะตรงนี้มันคือที่เล็กรีบกลับไปเล่นเครื่องเล่นเอ้ย ช่วยด้วยพี่ พี่ พี่พี่ทุกคนไปเร็วไป อ้า เอเลี่ยนตามมาถึงที่นี่เลยเหรอ มาได้ไง หนูก็ไม่รู้ ทำไมทำมาถึงที่นี่ ไปเดี๋ยวนี้นะเจ้าเอเลี่ยนอย่ามาที่สวนสนุกของพวกเรา แล้วเธอตามฉันมาทำไมล่ะ แล้วฉันก็บอกว่าอย่ามาที่สะพานฉันไง อย่าเข้ามา เพราะเธอจะเจอเรื่องแบบนี้ ถ้างั้นฉันจะไปบอกตำรวจนะ จะไปบอกเธอว่าเธอเข้ามาในที่อยู่ฉัน ฉันจะไปบอกตำรวจ ลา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  ทำไมเจ้าเอเลี่ยนต้องพาเรามาที่โรงพักด้วยเนี่ย เราทำอะไรผิดแล้วแค่มาเยี่ยมเธอเอง นี่ฉันคือ เอฟ ซี เธอนะ แล้วเธอจะทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะ ฉันเคยเห็นเธอในการ์ตูน การ์ตูนเอเลี่ยนน่ะ ฉันเคยไปเล่นแบบเอเลี่ยนแบบเธอด้วยนะ ตกลงฉันเข้าคุกเหรอ ใช่ ฉันไม่เข้าหรอก ฉันจะไปหรอก เอ้ยคน คุณเป็นตัว ที่เป็นคนแล้วใส่เออแว่นสีดำแล้วก็ทาสี เออสีเขียวใช่ไหมสีตัวเขียวอ่ะ ขอเว้ยเจ๊ เอ๊ะ ฉันฝันเหรอเนี่ย โอ้ย ฉันฝันเหรอ ฉันฝันน่ะทำไมฝันแบบนี้ ฝันนี้มันโชคร้ายจริงๆฉันฝันร้าย พี่ พี่ อะไร ฮะเรียกตั้งแต่เช้าเลย อือก็หนูหิวข้าวอ่ะ อยากให้มันเป็นจริงจัง คุณ ยังไม่ตื่นอีกเหรอแล้วตื่นได้แล้ว แล้วคุณยังใส่ชุดนอนอยู่เลยทำไมล่ะ เฮ้ย ตามมาสิมากินข้าว มาเอ้า น้องน้อง น้องเก็บก่อนนะ อ่ะ หาอะไรกินให้ก่อน ถ้าเคยชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะขอบคุณค่ะบ๊ายบายนะจุ๊บจุ๊บ อย่าลืมกดติดตาม TikTok ด้วยนะ